สวัสดีตอนเช้าค่ะ แม่แม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็คุณตากับน้องนำโชคนะคะ ขอเป็นสะพานบุญเช้านี้
สวย
อ่าให้กับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ อ่าทำบุญ
สวย
อ่าใส่บาตรให้กับน้าน้ำโพที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ
สวัสดีครับหลวงตาก่อนแล้ว
สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับหลวงตาเร็วสวัสดีครับ
ครับก่อน
สวัสดี
ครับเร็วครับ
อ่า
ครับแอนกลัว
สวัสดีครับสวัสดีครับเร็ว
ฝากกล้วยฝากกล้วย
สวัสดีครับหลวงตา
อย่ากระล่อนอย่ากระล่อนดูดูกระล่อน อ่ะอย่ากระล่อนเด้อโชคเอ้ยอย่ากระล่อนอ่ะอ่ะฝากกล้วยฝากกล้วยฝากกล้วยไปให้นะน้ำโพด้วยลูกอ่ะอ่ะอย่ากระล่อนอย่ากระลอกอย่ากระแลกโชคเดี๋ยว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 แตกเดี๋ยวแตกตาไม่เหลือไม่เหลือแล้ว
ธรรมดาเด็กๆอย่างนี้
อ่ะ เอาขี่ดื้ออ่ะอ่ะอ่ะตาอ่ะ
ตามตามภาษาเด็กจะอย่างนั้นเลย้ก็ได้เลย
โอ ยดื้อก็ดื้อก็อ่ะเดี๋ยวยายตีแป๊บๆเลยเดี๋ยวยายตีแป๊บๆเลย
อ่ะ
อ่ะ
จะตุนตุนตุนครับให้ น้ำโพน้อยอ่ะ
อ่ะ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 เอาไปตั้งจิตอธิษฐานให้นะน้ำโพที่ล่วงลับไปหน่อยเลย
ตั้งจิตอธิษฐานให้น้ำโพแล้วแล้วแล้วน้ำโชคแล้วแล้วหันมาแล้ว
อ่ะ
นั่งลงแล้วนั่งลงนั่งลงลงตาละ
เออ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 จะนั่งลงเก้าอี้อ่ะอ่ะดูโชคทำตอนเช้านี้เออแม่แม่ดูเออเออเออ ป่วนขนาดไหนนะคะแม่แม่ดูเอานะคะ
มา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 
อ่ะ อ่ะอ่ะหลวงตาก็ยืนหัวเราะน้องนำโชคนะคะแม่แม่
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจตุสเปปรินตุสังกปาจันโทปนาราโสยตามณิโชติราโสยะถาอภิวาทนาสีเลสนิจังโวตาปจายโนจัตตารโอ ธรรมาวาตันติอายุวันโนสุขัง ปาลา ขออายุมันฝันยืนเด้อขอบคุณด้วยทรัพย์ขอบคุณด้วยเงินขอบคุณด้วยทอง
ครับผม ครับผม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 หลวงตาก่อนลูก
อ่ากับผมกับผมหลวงตาสวัสดีครับหลวงตาแล้ว
อ่าครับก่อน เสียงด้วย
สวัสดีครับแล้วเสียงหน่อยเดี๋ยว
เสียงเสียงเสียงครับเสียง
อ่ะอ่ะ ครับ
เสียง
อ่ะเสียงด้วยไหนเสียงแบบไหนดูดูดูความความทะเลนความดื้อ โอ้ย
ครับเร็วสวัสดีครับขอบคุณครับ
อ่ะก็
ธรรมดาเด็กๆเนาะ
อ่ะ โอ้ดื้อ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 
ธรรมดาธรรมดาแบบนี้ธรรมดาเด็กๆ
จ้าก็ อ่าเรียกน้องน้ำโพมา อ่ารับประทานด้วยนะคะหลวงตา
เรียกมาทุกวันเลย
เรียกน้ำโพมาทานด้วยหลวงตาบอกอ่าเรียกทุกวัน ไหนไปไปเดินไปตามหลวงตาเลยไปเลยไปส่งหลวงตาเลยไปเป็นเด็กวัดที่วัดป่าเจียงเลย อ่ะ ไปเลย เออเออ เรื่องปวดนี่ ให้โชคเองคุณยายเดินไม่ตามตามไม่ทันแล้วนะนี่ตาจะไปไหนเนี่ย อ่ะจะไปส่งหลวงตาจริงๆ <laughs> อ่ะแม่แม่เอ้ยอ่ะหลวงตาเอ้ย ตามหลังไปแล้วนี่ อ่ะตามหลังไปแล้วนี่ไปส่งหลวงตาแล้วนี่ อ่ะก็ เป็นกำลังใจให้น้องนำโชคด้วยนะคะแม่แม่คะเช้านี้ก็มาเป็นสะพานบุญให้กับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แล้วก็อาทำบุญอาไปให้กับน้าน้ำโพที่ล่วงลับไปแล้วนะคะเมื่อวานก็วันเกิดน้องอันนี้น้องนำโชคก็มาอ่าทำบุญให้กับคุณน้าน้ำโพที่เสียไปนะคะเมื่อวันที่สิบสามมีนาตรงกับวันช้างไทยนะคะอันนี้ก็อ่าเดินตามหลวงตาจะไปไหนเราฮะเอออ่ะพาวิ่งเลยคุณตาพาวิ่งออกกำลังกายเลยคุณตาอ่าวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยอ่าวิ่งเลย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 คุณยายวิ่งตามไม่ทันนะคะแม่แม่คะคุณยายตามไม่ทันเลยอ่ะเออดูโชคทำจับมือติ้วติ้วติ้วไปกับคุณตาทำยังไงคุณยายจะเดินทันนะนี่กลับละหันเลยโชคเดินไม่ทันแล้วคุณยายเดินไม่ทันแล้วโชคเอ้ยอ่ะกลับละหันเลยมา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  กลับละหันเลยลูกมามามาอือหืออือหืออ่าดูทำนะคะแม่แม่ดูอ่าดูโชคทำตอนเช้านะคะอ่าเราก็จะพยายามอ่าให้น้องนำโชคนะคะอ่าทำบุญให้กับอ่านะตอนเช้าทุกวันนะคะแม่แม่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้เด็กป่วนป่วนป่วนมากเลยป่วน <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะแข่งกันกับกับคุณตาเลยเอาแม่แม่ดูเออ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 เอาคุณยายไปไม่ทันนะคะแม่แม่ดูอ่ะอ่ะคุณตาก็ยังเตะปิ๊บดังเปิงเปิงเลยคุณยายเตะไม่ดังแล้วนะคะอ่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 ะเอ้ยอ่ะอ่ะป่วนมากเลยนะคะป่วนมากเลยนะคะน้องนำโชคนะคะอ่ะก็มาขอบคุณแม่แม่ก่อนหนูอ่ะกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยครับเช้านี้เอ้ยดูอุ้ยหิวมาจากไหนนะได้กินอยู่หรอกโชคดูอ่ะอ่ะอ่ะไปไปไปขอบคุณคุณแม่หน่อยตอนเช้าว่าหนูขอเป็นสะพานบุญให้คุณพ่อคุณแม่เช้านี้นะครับเช้านี้เป็นเช้าวันใหม่ที่คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี เข้ามาในช่องญาญ่าจินตหรา FAMILY ก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะวันนี้น้องนำโชคกับคุณตาเขาเป็นสะพานบุญให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะรับด้วยนะคะขวักขวักโชคให้ด้วยนะคะนี่ขอบคุณครับก่อนขอบคุณค่ะ